ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรวย ส่วนที่หนึ่ง ไม่ว่าจะมีคำกล่าวใดที่สรรเสริญยกย่องความยากจน ความเป็นจริงก็ยังคงมีอยู่ว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ หรือประสบความสำเร็จ นอกเสียจากว่าเขาผู้นั้นจะร่ำรวย ไม่มีบุคคลใดสามารถก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งศักยภาพ หรือการพัฒนาด้านจิตวิญญาณได้ นอกจากเขาจะมีเงินเป็นจำนวนมาก เพราะว่าการที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณและพัฒนาศักยภาพได้นั้น เขาจำเป็นต้องใช้ปัจจัยต่างๆ มากมาย และเขาจะไม่สามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าหากเขาไม่มีเงินเพื่อนำไปใช้ซื้อหามันมา มนุษย์พัฒนาจิตใจ จิตวิญญาณ และร่างกายด้วยการนำสิ่งต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และสังคมก็ได้กำหนดระเบียบแบบแผนเอาไว้แล้วว่า มนุษย์ต้องมีเงินเพื่อที่จะเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ ดังนั้นพื้นฐานสำหรับความก้าวหน้าทั้งหมดของมนุษย์ จึงจำเป็นต้องขึ้นอยู่กับความร่ำรวย เป้าหมายของทุกๆชีวิตคือการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่ก็มีสิทธิ์ ซึ่งไม่สามารถถ่ายโอนกันได้ในการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพในทุกด้าน สิทธิของมนุษย์ในการมีชีวิตหมายถึง สิทธิของเขาในการมีเสรีภาพโดยไร้ข้อจำกัดที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งอาจจำเป็นต่อการพัฒนาอย่างเต็มที่ในทางจิตใจ จิตวิญญาณ และร่างกายของเขา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือเขามีสิทธิ์ที่จะรวย